วันนี้ มาลองชิม ขิงแก่บดละเอียด เขาบอกว่ามีรสเผ็ด พลังขิงเพิ่มพลังร้อน เนี่ยเวลาใครเป็นไข้หวัดอะไรเงี้ย จัดเลยฮะแบบนี้ นั่นเลยก็ยังไม่เคยกินนะเนี่ยแบบนี้ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ของฝากจากเฮียป๋อง เดี๋ยวจะลองชิมดูสักหน่อย เดี๋ยวพารีวิวว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับครับผมวันนี้ หลังจากทานข้าวเดี๋ยวจะลอง กินเนี่ย น้ำขิง เป็นขิงแก่บดละเอียด เขาบอกว่ารสชาติมันจะเผ็ดและ พลังขิงนี่จะ เด็ดมากๆเลยนะคือขิงเนี่ยยิ่งแก่ก็ยิ่งแบบว่า ประสิทธิภาพยิ่งแรงนะ เป็น เฮียป๋องซื้อมาฝากเดี๋ยวจะลอง ชิมดูนะ เพราะเราไม่เคยกินแบบนี้นะ เคยกินแต่แบบว่าเป็น เหมือนใส่ซอง ใส่ลงไปเป็นเป็นซองอ่ะเหมือนใน ซองชาชาเหมือนชาชักอ่ะนะแบบนั้น แต่แบบนี้เป็นผงตักใส่ นี่เลยเดี๋ยวจะลองดู คือผงของเขาเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยเนี่ย อันนี้ซองละ เขียนมาหกสิบห้าน่าจะหกสิบห้าบาท ก็ต้องขอบคุณเฮียป๋องด้วยนะ โอ้โหเนี่ย เป็น มันเหมือนกับเอาขิงแห้งมาบดอ่ะ ใส่สักช้อนนะ โอ้โหนี่พูนๆเลย ลองดู ใส่ในน้ำร้อน หน้าตากันหน่อยก็โอ้โหสีเข้มมากเลยหรือว่าน้าเล็กใส่เยอะเกินไป ก็ช้อนเดียวนะ แต่ช้อนพูนๆเดี๋ยวไม่เป็นไร ลองชิมดู รับรองว่าน่าจะเหงื่อท่วมแน่นอนนะ น้ำขิงหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าขิงนี่มีพวก เกี่ยวกับ ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยถือว่าเยอะ วิตามิน เอ ก็มีนะวิตามิน บี นะวิตามิน ซี นะแล้วก็พวกธาตุต่างๆธาตุเหล็กฟอสฟอรัสนะแมกนีเซียม เบต้าแคโรทีนนะ นี่แหละ ก็พวกนี้แหละที่ ไปช่วย แบบว่าบำรุงร่างกายเรานะเสริมกระดูกเสริมอะไรเนี่ยเยอะแยะ มีบางส่วนที่พวก น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ ทำลายเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสด้วย นะไม่ธรรมดา เดี๋ยวลองชิมดูสักหน่อย มัน ก็ เหมือนน้ำเปล่า นะแล้วเรียกว่าเหมือนน้ำเปล่าไม่ ผงขิงหรือกลิ่นขิงมันก็จะออก ซ่าๆเผ็ดๆนิดหนึ่งแค่นั้นเอง นะ มันไม่เหมือน ขิงสดที่เรากิน ก็จะต่างกัน เขาบอกว่า สรรพคุณของ ไอ้ขิงนี่โอ้โหมันเยอะแยะมากมายนะ แต่ที่เด่นๆนะก็คือ ถ้าเรากินอย่างเงี้ยร้อนๆเนี่ย ช่วยเรื่องของละลายเสมหะได้ดีมากๆเลย นะ ช่วยละลายเสมหะทำให้ชุ่มคอนะ พูดแล้วมันก็จะมันคล่องคออย่างเงี้ยมันไม่ ไม่มีเสลดติดคอนะ เนี่ยถือว่าเด่นอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็คือ อันที่สองก็คือบรรเทาเรื่องของอาการหวัดนะ เป็นหวัดคัดจมูกเนี่ยมันกินกินเข้าไปมันจมูกโล่ง นะช่วย เนี่ย อะไรกินเข้าไปรู้สึกว่ามันจะจะเรอนะเหมือนกับไปขับลมนะ อันที่สามก็ยังช่วยในเรื่องของ การดีท็อกนะ ขับสารพิษในร่างกาย ขับยังไง เรากินพวกนี้เข้าไปมันก็จะทำให้ หนึ่ง ปัสสาวะ สองเหงื่อ เนี่ย มันรู้สึก เป็นอย่างนั้นฮะนะมันขับ ทางออกทางปัสสาวะแล้วก็ ขับออกทางเหงื่อด้วย นี่แหละเรื่องของดีท็อก กินบ่อยๆกินเป็นประจำที่สี่ก็จะเจอเรื่องของ ช่วยลดน้ำหนักได้ นะหลายคนก็ ใช้ขิงในการที่จะ น้ำขิงน้ำขิงมะนาวอะไรอย่างเงี้ย นะดื่มประจำนะทำให้สุขภาพดีทำให้ ลดน้ำหนักได้ควบคุมน้ำหนักได้ว่างั้นเถอะนะ อย่างที่ห้าก็คือเรื่องของ ช่วยเรื่องของการย่อยอาหาร เนี่ย ทำให้ระบบขับถ่ายระบบ การย่อยอะไรเนี่ยมันดี คือคนเราเนี่ย ถ้าระบบขับถ่ายดี นะ มันก็ไม่มีของเก่าค้างการย่อยการสลายของอาหารที่นี่เข้าไปมันก็ ทำงานได้ปกติ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ช่วยในเรื่องของ ระบบของการ ย่อยอาหารได้ดี อันที่หก ก็เรื่องของ ก็ว่าลดความเสื่อมของเซลล์ เพราะอะไรเพราะสารพวกนี้ มี เรื่องของ ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส แคตาเอ้ยเบต้าแคโรทีนนะแล้วก็แมกนีเซียม นะและอีกหลายๆตัวนะ วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน เอ เพียบ พวกนี้ ยินก็จะไปช่วยใน เรื่องของการ ดูแลเซลล์ต่างๆนะ มันไม่ให้เสื่อมเร็วนะบำรุงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่แหละ ของดีๆในบ้านเราเนี่ยมันสุดยอดอย่างนี้เอง และกินบ่อยๆอะไรที่เจ็ดกินบ่อยๆก็จะทำให้ เรื่องของผิวพรรณนะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนี่ น้าเล็กก็ เข้าวัย ห้าสิบหกละขึ้นละขึ้นเลขห้าสิบหกละ เพราะฉะนั้น ถ้าบำรุงพวกนี้ได้ก็ดีนะ ผิวพรรณจะได้เปล่งปลั่งมั่งไม่เหี่ยวนะ <laughs> ขำๆตัวเองไป นะ และอันที่ ที่แปดนะ ช่วยในเรื่องของ การเผาผลาญไขมัน เนี่ย บอกทำไมถึงช่วยลดน้ำหนักเนี่ยเพราะไปเผาผลาญไขมันได้ไง เนี่ยคุณสมบัติดีๆของบ้านเราเนี่ยไม่ต้องไปหาไกลฮะ เพียงแต่เราพยายามศึกษาแล้วก็กินให้เหมาะสมให้ถูกต้อง แค่นั้นเอง แต่การจะกินอะไรเราก็ต้อง ศึกษาให้ดีแล้วก็ สอบถามผู้รู้ จริงๆนะ แล้วก็ อันที่เก้าก็คือเรื่องของทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉง นั่นนะ นั่นแหละ สุดยอดอย่างนี้แหละนะ อันที่สิบ นะ ก็ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายนะ มันรู้สึกผ่อนคลายได้ จิบร้อนๆแล้วมันรู้สึกสบายสบายผ่อนคลายสมองโล่งเงี้ย จมูกโล่งนะ หายใจสบายสบายเงี้ย คือคนเรา ลองคิดดู ถ้าคุณนั่งแล้วท้องอืดหายใจไม่สะดวก ติดขัด กระฟึดกระฟัดเนี่ย มันไม่มีแหละ ทำให้จิตใจผ่อนคลายมันเป็นไปไม่ได้ เนี่ยถ้ามันกินแล้วมันโล่งมัน มีลมมีอะไรเออมันผายลมมันเรอออกอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยมันสบายมันโล่ง เนี่ยของดีๆนะ วันนี้ก็ นี่เอาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะมาแบ่งปันกันนะ คือสรรพคุณของขิงจริงๆลองไปศึกษาเนี่ย โอ้โห เกือบร้อยข้อ ท่องจำไม่ไหวอะนะ งั้นก็ เอาแค่ คุยคุยกันเพราะว่าเออที่เราพอจำได้นะพอรู้ คือว่าประโยชน์ที่เอาไปใช้จริงๆนะก็มาแบ่งปันกันเพียงเท่านี้ครับผมอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ พาจิบ น้ำขิง แก่บดนะ กับคนแก่ๆนะ เราจะได้ ลองชิมดูครั้งแรกนะก็เพิ่งเคยกินนี่แหละนะก็รสชาติปกติ เพียงแต่มันมีคำว่าเผ็ดแล้วก็ใส่น้ำร้อนไปมันก็ออกร้อน นะกินไปแป๊บเดียวรู้สึก มีเหงื่อแล้วนะ รู้สึกมีเหงื่อออก เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ไปอาบน้ำ เนี่ยมันช่วยเรื่องของการเผาผลาญช่วยเรื่องของการขับไขมันอะไรเนี่ยโอ้โห มันสุดยอดจริงๆอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็กันนะ ครับผมสวัสดีครับ